กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง YouTube สุผู้สุคนนะคะเนาะ มื้อนี้พามาเก็บบักแอปเปิลแถวบ้านค่ะ มาเบิ่งกันค่ะว่าต้นแอปเปิลมันต้นใหญ่บ่ ต้นบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ ต้นส่ำลำแขนนี่แหละจ้า มาเก็บกันเลยค่ะบาดนี้ คันมีบันไดลิงนี่ก็สิเอาบันไดลิงมาเก็บนำเด้อจ้ะ ปีนขึ้นไปเก็บนะจ๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า คันเป็นเมืองไทยเฮานี่คือสิบ่เหลือแล้วเนาะจ้า คือสิบ่เหลือให้เฮาเก็บแล้วล่ะคือสิพากันญาติกันเก็บไปแล้ว อ่าเนี่ย มันเหี่ยผมดูเหี่ยน้ำพื้นเต็มอยู่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง คุณค่ะทั้งต้นมีแต่หน่วยใหญ่ๆ แต่ว่าเอาบ่ได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมันอยู่สูงโพด ได้แต่หน่วยน้อยๆนี่ล่ะค่ะ โอ้ย อยู่บ่ถึงเพื่อนพี่น้องจ้า โดดเอา นี่ละจ้า แต่พ่อ หอมปากหอมคอนะคะเนาะ ก็ได้กินค่ะ เอาสำเนียงนะจ้าพ่อพี่น้องจ้าแล้วมาพบพ้อกันใหม่ค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยค่ะเด้อที่เขามาติดตามรับชมรับฟังค่ะสวัสดีจ้า